สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะการก่อนการตั้งสุโขทัยเนี่ยคนไทยเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจของขอมหรือว่าประเทศอะไรคะในปัจจุบัน ประเทศเขมรนั่นเองนะคะนักเรียนต่อมามีพ่อขุนทั้งสองพ่อขุนเลยนะคะช่วยกันยึดอำนาจมาคืนได้ก็คือพ่อขุน คนแรกคือพ่อขุนผาเมืองคนต่อมาคือพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ อ่านี่ไงข้าคือพ่อขุนผาเมืองข้าคือพ่อขุนบางกลางหาวนะคะคือพ่อขุนผาเมืองเนี่ยแต่งตั้งให้พ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะคะจึงถือได้ว่าพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์แรกเลยในการปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะคะนักเรียน ปัจจัยที่นำไปสู่การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันบ้างก็คือหนึ่งปัจจัยภายในใช่ป่ะปัจจัยภายในมีหนึ่งผู้เราอ่ะมีผู้นำที่เข้มแข็ง ก็คือเช่นพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองที่ช่วยกันขับไล่ขอมที่ครอบครองสุโขทัยเนี่ยได้สำเร็จนะคะจนสถาปนาเป็นอาณาจักรสุโขทัยได้ในที่สุดเลยนะคะ ต่อมาทำเลที่ตั้งสุโขทัยเนี่ยตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำได้แก่แม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะไหลรวมกันมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาและไหลลงสู่อ่าวไทยนะคะนักเรียนอ่าทำเลดีไหมคะมีแม่น้ำ อ่าทั้งสี่สายเนี่ย แล้วก็ทำให้เกิดการค้าขายได้สะดวกใช่ไหมคะนักเรียนทำสุโขทัยเนี่ยสามารถค้าขายได้ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะจะจะเล่นต่างชาติจะแล่นเรือเข้ามาขายก็ได้นะคะเพราะว่ามีแม่ติดกับแม่น้ำเนาะทำให้อาณาจักรของเราเนี่ยขยายไปได้ง่ายขึ้นนะคะนักเรียน แล้วก็ถือเป็นพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเลยของอาณาจักรสุโขทัยนะคะอ่านี่มาเป็นรูปนี่คือรูปของอาณาจักรสุโขทัยสมัยนะคะสมัยก่อนนะคะคือบริเวณสีเหลืองเข้มนั่นเองนะคะนักเรียนอาจจะมีไม่กว้างนะไม่กว้างมากเท่ากับในปัจจุบันนะคะนักเรียน อาจจะเห็นแม่น้ำแม่แม่น้ำสีสายปิงวังยมน่านนะคะถ้าสุโขทัยอ่ะเขาไม่มีน้ำใช้ใช่ไหมเขาจะสร้างเขื่อนที่มีชื่อว่าสดิษพงษ์หรือตะพังกักเก็บน้ำนะคะเอามาเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะคะเห็นไหมสุโขทัยเราเนี่ยก็คือมีพัฒนาการในการสร้างเขื่อนกันแล้วนะคะนักเรียนแล้วก็มีการทำเครื่องสังกะโลกใช่ไหมที่เมืองศรีสัชนาลัยใช่ไหมคะ ค่ะอ่ะมาดูกันต่อนะคะการขยายตัวของชุมชนสุโขทัยนะคะ ก็คือแต่เดิมเนี่ยในคนที่อาศัยบริเวณสุโขทัยเนี่ยเป็นคน ขอมมอญและลาวไทยนะคะทำให้เกิดการผสมผสานวัฒนธรรมเกิดขึ้น นะคะแล้วก็มีคนอพยพเข้ามาอยู่ที่สุโขทัยเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้เราต้องขยายเมืองออกไปนะคะเพื่อรองรับการคนที่เขาจะเข้ามาอยู่นะคะนักเรียน ทำให้เกิดการขยายตัวจากชุมชนเล็กๆเลยมาเป็นเมืองจากเมืองมาเป็นแคว้นนะคะแล้วก็เป็นอาณาจักรขนาดใหญ่เกิดขึ้นเลยนะคะ ปัจจัยภายนอกกันบ้างอ่ะขอมเสื่อมอำนาจนะคะนักเรียนก็คือเนื่องจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ขอมในตอนนั้นเนี่ย สิ้นพระชนลงทำให้ขอมเนี่ยไม่ได้มาสนใจกับ สุโขทัยเพิ่มมากนักนะคะนักเรียนต่อมาก็คือ สองก็คือไทยเนี่ย แคว้นคนไทยแคว้นอื่นเนี่ยเขายอมรับในอำนาจสุโขทัยนะคะ ก็คือสุโขทัยแคว้นอื่นๆเนี่ยเคยตั้งตนเป็นอิสระ เขาได้ยอมรับอำนาจแคว้นสุโขทัยนะคะทำให้แคว้นสุโขทัยแล้วเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นเหมาะสมจะสถาปนาเป็นอาณาจักรได้นะคะ เรามาดูสรุปกันดีกว่านะคะสรุปการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยก็คือแต่เดิมเนี่ยผู้นำอำนาจผู้นำแคว้นสุโขทัยเนี่ยคือพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะต่อมาพระองค์เนี่ย สิ้นพระชนลงโดยมีขอมสบาดโขงลำพงเนี่ย เป็นเป็นแม่ทัพขอมนะคะเขาได้มายึดแคว้นสุโขทัยไว้แล้วก็ต่อมาก็คือมีพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองเนี่ย ได้เข้ามาตีขอมแล้วก็สถาปนาแย่งชิงได้ จากขอมได้นะคะแล้วก็ให้พ่อขุนผาเมืองเนี่ย พ่อขุนผาเมืองได้ให้พ่อคุณพ่อขุนบางกลางขาวนะคะขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองสุโขทัยนะคะ ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงนะคะแสดงว่าพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยพอขึ้นมาเป็นกษัตริย์มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะนักเรียน อ่า และก็สถาปนากรุงสุโขทัยเนี่ยและสถานีคือพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะคะ ต่อมาเรามาดูอาณาจักรสุโขทัยเรามีเก้ากษัตริย์นะคะในราชวงศ์พระร่วงเองนะคะองค์แรกก็คืออ่ะพ่อขุนศรีอินทราทิตใช่ไหมหรือว่าพ่อขุนบางกลางหาวต่อมาพี่ของ ต่อมาก็คือพ่อขุนบานเมืองซึ่งเป็นพี่ของพ่อขุนรามคำแหงนะคะพ่อขุนรามคำแหงก็คือเป็นคนที่ประดิษฐ์อักษรไทยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อมาก็คือ พญาเรือไทยนะคะ พญาง่วนำถุมนะคะ พระธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาฤไทยนะคะ คนต่อมาก็คือพระพระธรรมราชาที่สอง พระธรรมราชาที่สามหรือไสลือไทยนะคะแล้วก็ พระธรรมราชาที่สี่มนมปานะคะสำหรับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะก็จบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอต้องลาไปก่อนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ